ใช้แรงทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็ดันนะครับผม
งานขึ้นเลยนะผมอ่ะ แต่ง
สแตนยกโลกครับผม
ด้วยตัวคนเดียวนะ
ใช่ครับคนเดียวครับ
โอ้คนเดียวนะ
ก็วิธีแรกก็
อ่ะ
ปรับให้ตรงก่อนนะครับ นี่แฮนด์นี่ปรับให้ตรงแล้วก็
อ๋อมานี่ให้ตรงเลยเนาะ
เราก็ยกขึ้นครับผม
ขึ้นแบบนี้คนเดียวนะผมคนเดียวนะฮะเดี๋ยวน้องๆไม่
ขา ครับ ขาขาตั้งนี้ให้อยู่แบบนี้นะครับเผื่อการล้มอะไรแบบนี้จะได้มัน
อ๋อ โอเคขาตั้งให้อยู่แบบนี้
ช่วยได้ครับ
ให้อยู่แบบนี้ก่อนนะผมอ่ะ
แล้วเราก็จับตรงนี้ไว้นะครับ ข้างซ้าย
นะฮะ
มือซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ท้ายแล้วก็ข้างขวาเราก็
ต้องให้เข้าล็อกทั้งสองอันเลยเนาะ
ด้านนี้ใช่ครับ ถ้าไม่ถึงยังไม่เข้าแบบนี้เราก็ขยับขยับแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยมันจะตรงนะครับผม
โอเคนะ
แล้วเราเราก็ใช้ ใช้แรงทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็ดันนะครับผม
งานขึ้นเลยนะผมอ่ะ
มันหนักนะครับ Z แปดนี่นี่เหมือนชาวบ้านครับ
นี่แค่นี้แหละครับผมง่ายๆเลยนะผมวิธีการตั้งด้วยตัวเองนะผมอ่ะ
นี่ครับ เอาลงก็เอาขาตั้งลงไว้แบบนี้เลยนะครับ
นะฮะผมเนี่ย
ตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้แล้วก็เอาลงก่อนนะครับ
โอเค
แล้วเอาแฮงมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำหนักมาทางนี้นะครับ ให้มาทางขาตั้งเพื่อที่จะให้น้ำหนักมันมาทางนี้ไม่ให้ลงไปทางโน้นนะครับ
อ๋อ โอเคครับผมมา
ผมไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้ครับผม แล้วเราก็จับตรงนี้นะครับ เอาค่อยๆเอาลงนะครับผม
นี่ครับ
เราค่อยๆเอาลงนะครับ ให้น้ำหนักไปทางนี้นะครับผมทางซ้ายมือนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ
นี่ครับผมจะประมาณนี้นะครับผมวิธีการ ยกขึ้นแล้วก็ยกลงนะครับผมนี่ครับผมท้ายที่สุดนี้ครับผมอ่ะใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ